YouTube ด้วย
วิธีการทำเก้าอี้นะครับมึงเงียบๆเลยปอ เงียบเสียงเข้าแล้วเนี่ย นี่ ดึงขนาดกูแล้ววะ โอ้ย สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับแล้วก็ ขนาด600 คูณ 600
มันเพิ่งอัพเมื่อ48นาทีที่แล้วเลย
จากนั้นก็ ดึงชิ้นงานออกมานะครับ เป็นระยะ30แล้วก็ทำ
สสวท
ขาเก้าอี้นะครับ
สมาคมนิยมสาวแว่นแห่งประเทศไทย
เงียบๆด้วยนะปอ อุ้ยผิด ครบแล้ว เหี้ย ปวดสั้นเลยวะ หรือว่ากูจะทำผิดตั้งแต่แรกแล้ววะ โอ้ย ตรงนี้10ก็ดึงออกมาเป็นระยะ450ตกลง ก็สกิดต่อ
ดู450
มีผู้หญิงที่มันมี มีผู้หญิงที่อยู่ในเรือกัน
ตอนนี้ไม่มี แต่คือจริงๆแล้วมันเนี่ย้
โอ
อะไรนะมาค้าจะแรงแรงสุด
10
ที่เยอะ
โลตัสไม่ได้มี
อืมแต่ตอนนี้ช่วงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ว่าเมื่อก่อนมันเร็วมาก
10แล้วก็ดึงออกมา450โอ้ยขาที่3บู50 50 10 10
เฮียอย่างกับโต๊ะกูเลย
แล้วก็ ทำพนักพิง ขนาด 30 โอเค ดึง 450เหมือนกัน มันจะสั้นๆเหมือนจริง ไม่เป็นไร เจาะดูเพิ่มความสวยงาม ครับ 30
โคตรเร็วอ่ะมันใช้นี่เนี่ยไม่ได้เหมือนโคตรเร็ว
จูเล่นเร็วใช่ไหม ยังเหมือนตอนมีปัญหา
200ตรงนี้ 30อ่ะ connect to on swap
หัวเราะทำไมวะ
แล้วก็ fillet
ปัญหาเกิด
ใส่หมดอะ ว้า อ้าว ลง แล้วก็ได้เก้าอี้ที่สวยงาม
ยัง
อะไรอ่ะ
ยังสีไม้อะ
โอ้ยลืม ใส่วัสดุ เอื้อ ให้มันเป็นวูด แล้วก็เป็น อะไรนะเมื่อกี้ที่สวยๆอ่ะ
เป็นวอลนัท
วันนั้น
วอลนัท
เรื่องแรกเลย อ้าว
ต้องเลือกทั้งหมดต้องเลือกทั้งหมด โอเค
วันนั้นตอนแรกมันเป็นลายไหม
เอ้ยมันไม่มีลายอ่ะอันเนี้ย
ล่าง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 
โถไอ้ปอมมั่ว
ไม่มั่วบอกจริง
นี่
ใช่แล้ว
<laughs> ตอนนี้เสร็จแล้วครับ ส่งได้